ไว อารยันมิอาจที่จะทน อยู่ หงสาวดีอีกต่อไปได้ เขาจึงต้อง จากเมียและลูกกลับสู่แผ่นดินโยนกนคร
ขึ้นขับบนหลังอาชา เมียจ้าผัวลา ไปก่อน จำใจ ต้องจากจำจรแสนอาวรณ์ในดวงหรือไทย พี่เจ้าผิดสัตย์วาจา ด้วยคำสัญญาที่ให้ ศักดิ์ศรีย่อยยับอับอายไม่อยู่ยังชายที่ไรราคา เสียงเมียดังร้องก้องหูที่หน้าประตูเมืองหงสา สมเพศยืนเช็ดน้ำตากระชากอาชากลับสู่เมืองไทย
มิอาจที่จะอยู่หงสาวดี เมื่อฟ้าสุเมธเอ่ยคำว่าเฉลย ต่อหน้าขุนนางน้อยใหญ่
ชมการร่ายรำมาสวยสดงดงามตามแบบฉบับมาตรฐานลิเกไทย ของพระเอกโอ๊ต สิบทิศ พระเอกผู้มากความสามารถด้านหน้าเวที พระเอกที่ได้รับการยอมรับในโลกลิเกครับท่านผู้ชม ชมบทบาทการแสดงการถ่ายทอดอรรถรสบทบาท โดยพระเอกคนโปรดโอ๊ต สิบทิศ
อารยัน
อารยัน ขอฟ้าโอกาสด้วย อารยัน
อารยัน ข้าพเจ้าขอโทษ กลับมาอยู่กับลูกกับเมียเจ้าเถอะข้าพเจ้าฟ้าสุเมธขอโทษ อารยัน เจ้าได้ยินไหม
เพราะความอับอาย ที่ถูกตาหน้าว่าเป็นเฉลย เขาจึงต้องย้อนรอยถอยหลังกลับเข้าสู่มาตุภูมิบ้านเกิดเมืองนอน ยอมสละทิ้งด้วยลูกทิ้งด้วยเมียครับท่านผู้ชม
อารยัน ข้าพเจ้าฟ้าสุเมธขอโทษ เจ้ากลับมาอยู่กับลูกกับเมียเจ้าเถอะ ข้าพเจ้าขอโทษเจ้าได้ยินไหมอารยัน ข้าพเจ้าขอโทษ ทุกสิ่งทุกอย่างยากที่จะฉุดและกระชากใจขุนพลอารยันได้ เขาจึงกลับเข้าสู่โยนกนคร รักในศักดิ์ศรี